สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับ วันนี้ฮะอยู่กันในเกมสยองขวัญครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้มันจะน่ากลัวแค่ไหนกดไปดูกัน ประมาณว่าเป็นเกมสยองขวัญแนวเดินนะมีกล้องวงจรให้ดูด้วยเว้ยเดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ my god มาเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับเฮียทำไมรู้สึกว่า มันน่ากลัวอย่างนี้แล้ว บรรยากาศในบ้านนี่คือแบบ เฮ้ย อะไรวะ มีหุ่นตุ๊กตาด้วยครับเพื่อนๆ มีห้องแล้วก็ มันให้เราทำอะไรวะเนาะ มีเส้นทางด้วยนะ อะไรวะ เดี๋ยวนะ มันคือไฟอะไรยัง เป็นตุ๊กตาครับ เป็นหัวตุ๊กตาเว้ย ตรงนี้ก็มีวะน่ากลัวจัดเลยแหละ เดี๋ยวเดินปกติ ถ้าเจอดีแล้วค่อยวิ่งครับ เฮ้ย มีเสียงด้วยนะ ที่เก่าเวลาเดิมแล้วเนี่ย เส้นทางนี้ที่คุ้นเคย บรรยากาศคือแบบ น่ากลัวมากเลยครับ เงียบ มีหัวตุ๊กตาด้วยนะ ผมไม่รู้นะว่ามันให้เรามาทำอะไรจ๊ะ อุ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮียเฮ้ยไอ้เอ้าเอ้าไอ้เหี้ยมีผีหลอกด้วย ผมยังไม่รู้เลยว่ามันให้เราหาอะไรครับท่านผู้ชม ฮะ แต่คือมันวิ่งมาแบบกดนี้ปะเนี่ย กดไม่ได้ครับ ไม่มีอะไรที่สามารถกดได้เลยนะ หุ่นนี่แล้วครับ มันให้หาอะไรวะเพื่อนๆ มันน่าจะมีแบบ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย เชี่ย เจอ ผมเจอ ที่เก่าเวลาเดิมด้วย มันน่าจะมีแบบว่าล็อก เฮ้ย เชี่ยแล้ว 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 ประตูเปิดแล้ว อุ้ย โอเคเพื่อนๆ ผมไม่ไหวจริงครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีครับ